เปิดแผนสองอัจฉริยะหาก DSI ไม่รับคดีแตงโมเป็นคดีพิเศษวันที่ สิบแปด พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมให้สัมภาษณ์หลังเข้าให้ปากคำคดีแตงโมเพิ่มไม่เครียดหาก DSI ไม่รับเป็นคดีพิเศษเข้าใจขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ถ้าหากจะสู้ต่อพร้อมยื่นหลักฐานทั้งหมดให้กับอัยการจังหวัดนนทบุรียืนยันทุ่มสุดตัวไม่หวั่นอันตรายหลังจากที่นายอัจฉริยะเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกรมคดีพิเศษโดยใช้เวลาทั้งสิ้นกว่า สี่ ชั่วโมงในการให้ปากคำทั้งนี้นายอัจฉริยะระบุถึงขั้นตอนการทำงานของ DSI ว่าตนเป็นพยานปากที่หนึ่งในการเข้าไปให้ปากคำในครั้งนี้จากนั้นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะมีการสอบพยานผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเงา จี พี เอส โปรแกรมเมอร์และเจ้าหน้าที่นิติเวชซึ่งต้องใช้เวลาในการสอบปากคำและรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเบื้องต้นได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษการตัดสินใจอยู่ที่ตัวอธิบดีเองบางคนมองว่าการยื่นเรื่องต่อ DSI ในครั้งนี้เป็นการฟ้องซ้ำซ้อนหรือไม่เพราะเราเน้นไปที่คดีฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุตามที่ตำรวจได้สรุปสำนวนไปสำหรับขั้นตอนการสอบสวนของ DSI ต่างจากคดีทั่วไปหลังจากที่สอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยส่งสำนวนไปต่อที่คณะอนุกรรมการพิเศษซึ่งจะมีการส่งเรื่องไปยังอธิบดี DSI หลังจากนั้นจะต้องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการโดยมีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเป็นหัวหน้าคณะหากมีความเห็นให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษต้องออกราชกิจจานุเบกษาในวันรุ่งขึ้นดังนั้นขั้นตอนการทำงานของ DSI จะใช้เวลา สองถึงสาม เดือนไม่ใช่จะรับเลยถึงแม้จะผ่านคณะกรรมการเบื้องต้นแต่ยังต้องผ่านคณะกรรมการพิเศษอีกครั้งตนมองไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เป็นขั้นตอนของ DSI เราก้าวล่วงการทำงานไม่ได้ถ้าเขาไม่เสนอก็ทำอะไรไม่ได้แต่เราก็มีแผนสำรองที่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปแต่วันนี้หลักฐานที่มามอบให้กับ DSI สามารถนำไปมอบให้กับอัยการจังหวัดนนทบุรีก็ได้เพราะตนเชื่อว่าตำรวจจะไม่สั่งฟ้องแซนและให้อัยการสั่งสอบเพิ่มซึ่งครั้งนี้ก็ต้องมาวัดกันอีกครั้งว่าอัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องและการให้ปากคำกับ DSI แล้ววันนี้เราไม่รู้ว่าจะสั่งฟ้องแซนด้วยหรือไม่ยืนยันว่าทำให้หมดแล้วรวบรวมพยานหลักฐานและทำเต็มที่ทำจนสุดความสามารถตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ